พระชินตะกั่วหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ลงกรุเขาจอมคีรีนาคพรตจังหวัดนครสวรรค์ ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด พระกรุวัดเขาจอมคีรีนาคพรตพิมพ์ประภามณฑล สร้างและลงกรุปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ปลุกเสกโดยหลวงพ่อครุฑเจ้าอาวาสในตอนนั้น โดยมีหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ามาเป็นประธานเจ้าพิธีและปลุกเสก มีทั้งที่ลงกรุและไม่ลงกรุ มีในรายการประกวด และมีรูปในหนังสือรวมพระชนะการประกวดของนครสวรรค์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตามประวัติได้ทำการเทโลหะ พร้อมกับเหรียญชินราชวัดโพธารามในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด แต่เหรียญชินราชเมื่อหลวงปู่ศุขปลุกเสกแล้ว ได้ทำการแจกในการทำบุญที่วัดโพธาราม ส่วนเหรียญหล่อทรงสี่เหลี่ยมนั้น เมื่อหลวงปู่ศุขท่านปลุกเสกแล้วได้แบ่งออกเป็นสองส่วน คือแจกในงานไปส่วนหนึ่งและพระอีกส่วนหนึ่ง ได้ทำการนำมาบรรจุกรุไว้ที่วัดเขาจอมคีรีนาคพรตจังหวัดนครสวรรค์ มีทั้งหลังจานและไม่จาน พระที่ลงกรุที่วัดเขาจอมคีรีนาคพรตได้ทำการเปิดกรุเมื่อปี สองพันห้าร้อย กว่า พระชุดนี้จึงเก่าถึงยุคทั้งโลหะและประวัติ พระพิมพ์นี้เล่นหากันสากล เคยมีการประกวดที่งานจังหวัดนครสวรรค์ พระชุดนี้น่าบูชามากๆ เพราะท่านหลวงปู่ศุขปลุกเสกชัดเจน พุทธคุณจึงครบครันรอบด้าน คู่ควรบูชาติดตัวยิ่งนัก